สวัสดีครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มในทุกๆตำแหน่งนะฮะ ตอนแรกกะจะทดลองแค่ศูนย์หน้าตัวเดียวนะครับ ไปไปมามานึกคึกนะ อยากจะ ทดลองแบบ หลายๆตัวในเซตเดียวนะครับ ก็เลยตัดสินใจทดลองนักเตะในทีมที่มีอยู่แล้วนะ คือบางตัวก็เพิ่งได้มา บางตัวก็มาแล้ว สองสาม ฤดูกาลนะ อันนี้เป็นตัว Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทดลองในซีซั่นที่ หก นะครับผม กับพื้นฐานของ Newcastle นะ แล้วก็แผนนี้มูรินโญ่หนึ่งสามสองสามหนึ่งนะครับ ทดลอง เก้า ตัวนะฮะ อ่าทำไมไม่ทดลอง สิบเอ็ด ตัว เพราะไม่มีไม่มีตัวที่น่าทดลองแล้ว ที่เหลือมันเป็นทีม อ่า ไม่ใช่ทีม เป็นนักเตะแบบระดับเกรด A นะ อ่า ที่เห็นเนี่ยคือเป็นนักเตะระดับ ผมมองว่าเป็นนักเตะระดับเกรด B นะครับผม ก็มี สอง ตัวที่เป็นเกรด A เอาไว้แบกทีม <laughs> ช่วย เอาไว้ช่วยนะ ก็คือเอนดริกนั่นเองนะครับ ที่ที่เห็นตำแหน่งว่างๆอยู่ เอ เอ็ม นะครับ นั่นคือตำแหน่งที่เอนดริกได้ยืนทั้งซีซั่นนะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม ด้านซ้ายนะ ก็เป็นลูกาเนตนะครับ อ่า ก็เป็น สอง นักเตะเกรด A นะ เกมรุกกับเกมรับอย่างละตัวนะครับผม ก็ ให้มันรู้กันไปเลยว่า จะทำผลงานได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะ อ่า เก้าตัวก็เดี๋ยวมาไล่กันทีละตัวนะ จริงๆจะทดลองศูนย์หน้าอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวมาไล่กอง อ่ากองหลังผู้สาประตูผู้สาประตูกันดีกว่านะ ผู้สาประตูเป็น อุรุชานชาคีนะครับ เป็นชาวตุรกีนะฮะ เป็นชาวตุรกี อ่า ผมไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับ ไม่เคยใช้ตัวนี้เลยจริงๆ ก็ ในเกมนะครับผม ได้บอสแมนมาประมาณ สอง ฤดูกาลแล้วนะฮะ ก็ เอามายืนเป็นผู้สาประตูชุดสำรอง <laughs> เพราะว่าตัวจริงมีบิยอฟกับน่าจะเป็นดอนนารุม่านะจำไม่ผิด แล้วก็ผมขายดอนนารุม่าทิ้งไปนะ ก็ ตัดสินใจอย่างที่บอกทดลอง อ่าเก้าตัวในซีซั่นเดียวในเซตเดียวนะ ก็เลยเอาอุรุชานชากีดันขึ้นมาชุดใหญ่นะครับผม ผมได้มาจากอ่าแทรบซอนสปอร์นะครับ ทีมในลีกตุรกีนั่นเองนะฮะอ่าปัจจุบันนะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ทีมแทรบซอนสปอร์อยู่นะครับผม ก็ ติดทีมชาติตุรกีค่อนข้างเยอะด้วยนะ ติดทีมชาติตุรกีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ อ่ะต่อไปนะ เป็นกองหลังนะครับ Edgar Pujol นะครับ หรือว่าอ่านว่า Edgar Pujol ก็ได้นะ ถ้าอ่านแบบภาษาสเปนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดาวรุ่งนะฮะ ตัวดาวรุ่งผมได้มาจากรีลมาดริดนะฮะอ่าได้มาจากแบบว่า ขายบรูโน่กิลมาบรูโน่กิลมาไรส์นะ แล้วก็ ผมพ่วงขอ Edgar Pujol มาด้วยนะ จริงๆพ่วงมาสามตัวนะ เดี๋ยวอ่าผ่านไปดีกว่า ไม่ไม่แนะนำดีกว่า <laughs> ว่าอีกสองตัวคือใครนะ ก็ปัจจุบัน ปัจจุบันตอนนี้ Edgar Pujol ก็ยังอยู่รีลมาดริดนะฮะ อายุ สิบเก้า ปีนะครับผม อยู่รีลมาดริดชุด B นั่นเองนะ แล้วก็ ติดทีมชาติสเปนชุด ยู สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า มาแต่ล่าสุดเนี่ยล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนักเตะ นักเตะเหมือนเปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจนะไปไปเลือกติดทีมชาติโดมินิกันรีพับลิกนะ แต่เป็นชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะเหมือนเหมือนจะมองแล้วเห็นอนาคตว่าไม่น่าจะเบียดขึ้นสเปนชุดใหญ่ได้แน่ๆ <laughs> ก็เลยก็เลยเบนเข็มไป ไปติดทีมชาติโดมินิกันรีพับลิกนะเพราะว่านักเตะตัวนี้มีสองสัญชาตินะครับ โดมินิกันรีพับลิกแล้วก็ทีมชาติสเปนนะฮะก็ว่ากันไปนะ มองเห็นอนาคตของตัวเองก็ว่ากันไปนะ ทีมชาติ ทีมชาติแบบว่า เกรดต่ำๆนะแต่ว่าได้ลงตัวจริงก็ ถือว่า เป็นทางเลือกเขาเรียกเป็นนักเตะเลือกเอง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ เคียนาฮูเฟ่นะครับเป็น มิดฟิลด์ตัวรับชาวฮอลแลนด์ครับแล้วก็เป็นลูกครึ่งด้วยนะลูกครึ่งซูมาเลียนนะฮะ ในเกมนี้เลือกติดทีมชาติซูมาเลียนไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ ไอ้สุสุรินามขออภัยนะสุรินามนะ เป็นชาติจากอเมริกาเหนือนะครับผมขออภัยนะ ก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับผม แล้วก็ ในเกมผมได้มาจาก วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะฮะได้มาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มา สามสี่ฤดูกาลแล้วแต่ก็ไม่ได้ลงจริงจังนะจนฤดูกาลล่าสุดนี้ครับได้ลงจริงจังนะฮะ ก็เป็นนักเตะเด็กปั้นของอ่า ไอซักแอคมาแล้วก็ย้ายมาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันก็อยู่วูฟแฮมตันนะแต่ว่าวูฟแฮมตันก็ปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปตั้งแต่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ แล้วนะพีเอสวีไอนด์โฮเฟนยืมไปนะแล้วก็ ทีม ทีมทีม B ของ พี เอส วี มั้งถ้าจะไม่ผิดยืมไปอีกก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็กลับมาโดนสโต๊กซิตี้ยืมไปนะล่าสุดก็ยังอยู่สโต๊กซิตี้นะครับผม ก็ติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปแล้วนะครับในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับก็อันนี้ข้อมูลจากชีวิตจริงนะครับผมก็เลือกเส้นทางฮอลแลนด์นะแต่ในเกมนี้เลือกเส้นทางสุรินามนะครับต่อไปเป็นโรมิโอลาเวียนะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับชาวเบลเยียมลูกครึ่งกาน่านะลูกครึ่งหลายตัวเลยนะลูกครึ่งหลายตัวนะ ก็เป็นนักเตะผิวสีนะครับผม ทำผม dreadlock ด้วยนะในโลกความจริงนะในโลกความจริงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับผมเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะ อ่าแรกเริ่มก็เริ่มมาจากไอ S เอส ซี Volume อะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจแล้วก็มาอ่าอยู่ Anderlecht นะแล้วก็ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อไปนะครับผม ก็ปัจจุบันอยู่เชลซีแล้วนะครับผมก็ย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ปุ๊บไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยนะแล้วก็ไปอยู่เซาท์แฮมป์ตันนะเซาท์แฮมป์ตันซื้อไปใช้งานนะครับแล้วก็ล่าสุดมา อยู่เชลซีแล้วนะครับผม ในเกมเนี่ยผมติดทีมชาติไป ยี่สิบสอง ครั้งแล้วนะแต่ในโลกความจริงเนี่ยยังติดทีมชาติ ชุดใหญ่ของเบลเยียมนะครั้งหนึ่งนะหนึ่งครั้งแล้วนะแต่ก็ ยังมีเวลาเยอะนะอายุน้อยนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะน่าจะเป็น โอ้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับตำแหน่งเดียวกับใครอะโคลมากาเลเล่ว่าของเชลซีอะไรพวกนี้นะเอ็งโกโลกองเต้พวกนี้นะก็มาดูกันว่าจะ ไต่เต้าไปสู่นักเตะระดับ World Class หรือระดับ Intercontinental ได้หรือเปล่านะสำหรับโรเมโอลาเวียนะครับต่อไปนะฮะเป็นตัวอ่ มิดฟิลด์นะครับ มิดฟิลด์นะครับเอเบเลชีเอเชนะครับก็เป็นมิดฟิลด์ผิวสีอีกตัวหนึ่งนะก็ลูกครึ่งเหมือนกันนะลูกครึ่งอังกฤษไนจีเรียนะ ผมได้มาจากอ่าวูฟแฮมตันอีกเช่นเคยนะแต่วูฟแฮมตันก็ไปได้ก่อนหน้านี้จากคริสตัลพาเลซนะครับเพราะว่าในโลกความจริง อ่าเอเชก็อยู่คริสตัลพาเลซนะครับผม ก็แรกเริ่มนะ แรกเริ่มน่าจะเป็นนักเตะเด็กปั้นของคริสตัลพาเลซเลยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่ในในประวัติเนี่ยอยู่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วก็ไปวีคอมแล้วก็มาอยู่คริสตัลพาเลซนะครับแต่ในโลกความจริงเนี่ย อยู่จากอยู่อาร์เซนอลมาตั้งแต่เยาวเยาวชนแล้วนะแล้วก็มาฟูลแลมมาเรดดิ้งมามินวอลนะครับผม ก็อายุ ไม่น้อยแล้วนะยี่สิบห้าปีแล้วนะครับผม ล่าสุด ล่าสุดก็อยู่ อ่าที่บอกไปเมื่อกี้นี่คือทีมเยาวชนนะอ่าแต่ทีมชุดใหญ่อยู่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ถูกแล้วนะครับตามในเกมที่บอกเลยนะอยู่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วก็ปล่อยให้วีคอมวันเดอร์เลอร์ยืมไปนะฮะนี่นะฮะตามข้อมูลที่เกมได้ลงไว้นะแล้วก็มาอยู่คริสตัลพาเลซนะครับจนถึงปัจจุบันนะตอนนี้ ในโลกความจริงเอเบเรชีเอเซเลือกติดทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วสี่เกมด้วยกันนะครับอ่าติดทีมชาติอังกฤษสี่เกมด้วยกันนะผมไม่แน่ใจว่า มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่นี้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปค้นดูนะว่ามีรายชื่ออยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะต่อไปนะเป็นเคทกอร์ดอนนะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะ <laughs> ลูกครึ่งอังกฤษจาเมกานะลูกครึ่งอังกฤษจาเมกาอยู่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะแล้วก็มาลิเวอร์พูลนะครับผมได้มาจากลิเวอร์พูลฤดูกาลแรกเลยนะครับก็เลยใช้งานเลยนะครับในโลกความจริงเดี๋ยวมาดูประวัติกันสักนิดนึงนะเคทกอร์ดอนนะอายุสิบเก้าปีนะครับ ก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะแล้วก็ อยู่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะแล้วก็มาลิเวอร์พูลไม่ได้ลงเลยนะ <laughs> ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เหมือนลิเวอร์พูลยังไม่เห็นแววนะ ก็ ลงกับลิเวอร์พูลไปสองเกมนะนี่ประวัติของจริงเลยนะ แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบ นะครับสองเกมนะตอนนี้ก็ไต่เต้าขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเคทกอร์ดอน จะ ยึดชุดใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวกับใครอ่ะ โรโตเฟอร์มิโนหรือป่ะแล้วก็โมฮาเหม็ดซาร่านะ แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะเล่นเป็นไม่เชิงกองหน้าเป็นมิดฟิลด์แล้วก็เป็นวิงเกอร์นะครับประมาณนี้นะ ใครล่ะ ดิทมาฮามันไม่น่าใช่ฮามันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือป่ะอ่ะก็ว่ากันไปนะต่อไปนะ เป็นอีกตัวหนึ่งเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกกึ่งกองหน้าผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำนะครับก็คือฮาวิเวลนะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะเอ้ยไม่ใช่นะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นชาวอังกฤษนะครับผมอ่าแรกเริ่มก็เป็นเด็กปั้นเชลซีนะครับผมอ่าผมก็ได้มาจากเชลซีนั่นเองเมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับอ่า ในโลกความจริงนะมาดูในโลกความจริงนะครับฮาวิเวลตอนนี้อายุยี่สิบปีนะเล่นเป็นวิงแบ็กนะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยกองหน้าได้ด้วยเป็นฟูลแบ็กได้ด้วยเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะในฐานข้อมูลของโลกความจริงนะครับ อ่าปัจจุบันโดนบริสตอลโรเวอร์ยืมไปนะครับ ก่อนหน้านี้ถูกเฮาซิตี้ยืมไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานนะ แต่ทีมหลักก็ยังอยู่เชลซีอยู่นะครับ ตอนนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบ ไปแล้วนะครับผม ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะพัฒนาฝีมือไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้ไหมแล้วก็เบียดไปอยู่ทีมชุดใหญ่ของเชลซีได้หรือเปล่านะ หรือว่าต้องเป็นนักเตะพเนจรไปอยู่ทีมอื่นไปนะ <laughs> ก็ดูกันไปนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ เป็นดีแลนเลวิสนะฮะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวเวลส์นะครับผม ในฐานข้อมูลของเกมอยู่อ่าอิสตันเก้าหกหนึ่ง แล้วก็มาชาลตัน แล้วก็มาดันดียูไนเต็ดนะฮะ และในเกมถูกโบโลมิดเดิลสโบรซื้อไปนะ แล้วผมก็ซื้อต่อ ซื้อต่อหรือเปล่า ได้ฟรีนะ ได้ฟรีมาจากมิดเดิลสโบรนะครับในโลกความจริงนะฮะอ่า ดีแลนเลวิสนะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับผม ยี่สิบสาม ปีนะฮะ อ่าปัจจุบันอยู่อ่าฮิเบอร์เนียนนะ ทีมจากเวลนั่นเองนะครับ ใช่ไหม ใช่สิ เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอค้นประวัติทีมฮิเบอร์เนียนหน่อย อ่าฮิเบอร์เนียนอ่าสกอตแลนด์นะสกอตแลนด์นะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอยู่ดันดียูไนเต็ดนะครับผม แล้วก็ เป็นนักเตะเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ แต่ในฐานข้อมูลในเกมไม่มีของไม่มีแมนยูบอกเลยนะครับผม แต่ในโลกความจริงบอกว่าอยู่แมนยูนะ แต่ว่าไม่ได้ลงเลยสักเกมนะ <laughs> ปล่อยยืมตัวไปค่อนข้างบ่อยนะยืมตัวไปชาลตันบ้างไอสตันเก้าหกหนึ่งบ้าง แล้วก็ดันดียูไนเต็ดจนให้จนทำให้ดันดียูไนเต็ดซื้อไปนะ แล้วก็ดันดียูไนเต็ดก็ขายต่อให้เบอร์เนียนไปนะ ตอนนี้ติดทีมชาติเวลไปแล้วนะครับ สิบสาม เกมนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับศูนย์หน้าที่บอกว่าจะทดลองเดี่ยวๆนั่นก็คือดราแกนสตอยเซฟเชวิตนะ เป็นศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียนะครับผมผมได้มาจากอ่าวัสดวักนะฮะ วัสดวักทีมจากเซอร์เบียนั่นเองนะครับผม ก็ในโลกความจริงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อ่าอะไรล่ะ ในโลกความจริงแป๊บหนึ่งนะ ผมหาข้อมูลในโลกความจริงไม่เจอเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอค้นประวัติหน่อยว่านักเตะผมก็เพิ่งรู้จักตัวนี้เหมือนกัน <laughs> อยู่ๆผมก็ทดลองเฉยเลยแถมอยากจะทดลองเดี่ยวๆด้วยนะ ไปๆมาๆก็โชคดีหน่อย ไม่ไม่ทดลองเดี่ยวดีกว่า <laughs> ทดลองแบบอ่าโดยรวมกับตัวอื่นเลยดีกว่านะ ประมาณนั้นนะอ่าตัวนี้ อาอายุ ยี่สิบ ปีนะ อายุ ยี่สิบ ปีในโลกความจริงนะครับ ผมอยู่ออฟเกบิลบิลการ์ดนะ ผม อ่านผิดขออภัยนะ ไม่คุ้นกับทีม ในลีกพวกนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะข้อมูลค่อนข้างน้อยนะ ข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ ปุ๊บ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 อ่ะตอนนี้ติดทีมชาติเซอร์เบียชุด ยู สิบเก้า นะ ยังยังไม่ติดชุดใหญ่นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะ มา มาดูผลงาน ของนิโคลสันก่อนนะนิโคลสันจบจบอันดับ ห้าพรีเมียร์ลีก <laughs> ชนะ ยี่สิบสอง นะครับ เสมอ หก แพ้มากไปแพ้เยอะเลย <laughs> แพ้ไปถึง สิบ เกมนะ โอ้โห ยิงไป แปดสิบสาม ประตู ยิงเยอะที่สุดนะก็เสียเยอะเหมือนกัน เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตูนะครับ ก็นี่นะ มีลูกาเน็ตนะลีดเรตติ้งสูงสุดเอนดริกลองลงมาปูโยลองลงมาลูมิโนลาเวียลองลงมานะครับ ก็ผลงานก็ตามน้ำนะ <laughs> ผลงานของนักเตะเกรด B นะโอ้นี่มันนึกเล่นๆถ้าไม่เอาเอนดริกกับลูกาเน็ตลงไปแบกทีมช่วยเอาไว้โอ้โหผลงานไม่รู้จะย่ำแย่แค่ไหน <laughs> นี่นะดูดาวซันวูก็เป็นเอนดริกนะส่วนดราแกนสตอยเซฟเจวิตจบอันดับสี่นะสิบเก้าประตูนะก็ ก็ยิงยิงเยอะอยู่นะ อ่า ได้ ตกรอบนะเอฟเอคัพรอบสามแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองสี่ นะครับแล้วก็ได้เข้าชิงลีกครับนะแล้วก็ชนะซันเดอร์แลนด์ไป สองหนึ่ง นะครับผมเอเบเรชีเอเซแล้วก็ฮาวิเวลยิงคนละประตูนะครับอ่าแชมเปี้ยนลีก ตกรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกเละเทะเลยครับเกมแรกบุกไปแพ้ สี่หนึ่ง เกมที่สองเสมอในบ้านสองไอ้เสมอในบ้าน หนึ่งหนึ่ง นะครับก็สกอร์รวม ห้า สอง นะครับตกรอบไปอดเข้าชิงไปนะครับ ผลงานมาดูผลงานของไล่ตั้งแต่เอ่อ อุรุชานชากีแล้วกันนะครับผมก็ลงไปห้าสิบเก้าเกมเสียไปเจ็ดสิบประตูนะก็ได้ man of the match ด้วยหนึ่งครั้งนะโอ้ผ่านบอล สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ tackling ไป หนึ่งจุดสอง นะจบเรตติ้ง เจ็ดจุดสองเก้า นะ ก็ผมมองเล่นๆว่าถ้าเอานักเตะเกรด A ลงครบสิบตำแหน่งแล้วก็อุรุชานชากีลง เป็นผู้รักษาประตูผมว่า เพื่อนๆน่าจะช่วยเซฟได้มากกว่านี้นะและอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผมก็เท่านี้ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะเพอเผลอดีกว่าดอนนารุม่าของผมที่เคยทดลองอีกนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ผมขายไปให้เลเวอร์เซนสิบล้านปอนด์ดอนนารุม่าดูนะดูการก่อนหน้านู้นลงไปหกสิบเกมหกสิบเอ็ดเกมนะเสียไปหกสิบประตูนะโอ้โหจบเรตติ้ง เจ็ดจุดสองแปด พอๆกับ อาชาคีเลยนะโอ้ดูค่าพลังค่าพลังแบบโอ้โหงดงามมากๆเลยแต่ผลงานแบบสวนทางจริงนะส่วนนี่ดูค่าพลังของอุรุชานชาคีนะด้อยกว่าดอนนารุม่าค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า ทำผลงานสูสีกับดอนนารุม่ามากๆเลยนะก็ ผมให้ตัวนี้สอบสอบผ่านนะสอบผ่านแบบว่าโอ้โหได้เพื่อนร่วมทีมแบบไม่ค่อย support เท่าไหร่แต่เล่นดีขนาดนี้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับผมก็จดชื่อไว้เลยนะอุรุชานชาคีนะผู้รักษาประตูชาวตุรกีนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นกองหลังนะเอ็ดการ์ปูโคนะครับผม อ่าลงไปห้าสิบหกเกมนะครับไม่ยิงนะแต่ขึ้นไปส่งหนึ่งครั้งแล้วก็ man of the match ไปเจ็ดเกมนะครับผมอ่าผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ tackling ห้าจุดสาม นะเกินห้าเกินสี่นี่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับกองหลังนะครับผมก็ได้ยับยับมาแล้วนะสองฤดูกาลก่อนนะลงไปไม่เยอะนะแต่ว่า ฉายแววนะครับฉายแวว จนฤดูกาลที่หกนี้นะทดลองเต็มๆเลยนะแล้วก็จบเรตติ้งสูงถึง เจ็ดจุดแปดเก้า เลยนะ ก็เป็นอีกตัวนึงที่สอบผ่านนะจดชื่อไว้เลยนะครับเอ็ดการ์ปูโคนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นเคียนาฮูเฟ่นะครับเคียนาฮูเฟ่ ผมบอกเลยสอบไม่ผ่านนะ <laughs> ในเกมนะ ลงไปสี่สิบเกมนะครับผมอ่าส่งไปหกนะ man of the match ไปสองนะครับ ผ่านบอล เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ tackling ต่ำมากนะ หนึ่งจุดแปด เองนะครับผม แล้วก็โดนใบเหลืองไปสองใบแดงไปหนึ่งด้วยนะ อ่าจบเรตติ้ง เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ เป็นเรตติ้งที่ผมไม่พอใจนะไม่พอใจนะผมให้สอบตกเลยนะครับคีจาน่าฮูเฟ่นะฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่า ต้องมีตัว เกรด A แบกด้วยหรือเปล่าถึงจะเล่นได้ดีกว่านี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ณตอนนี้ยังสอบตกอยู่นะครับ ต่อไปโรมิโอลาเวียนะครับผม โรมิโอลาเวียลงไป ห้าสิบสี่ เกมสำรองหนึ่งนะ ยิงไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งไปถึง เก้า ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็ man of the match ไปสองนะครับผ่านบอล เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ tackling สองจุดเก้า tackling ต่ำไปนิดนึงนะ น่าจะสัก สามสี่ นะครับ ได้ สองจุดเก้า เองนะฮะแล้วก็จบเรตติ้ง เจ็ดจุดหกเจ็ด นะ อ่าโรมิโอลาเวียแบบผมมองว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดนะครับผมเพราะว่า tackling ค่อนข้างมั่วนะ <laughs> tackling ค่อนข้างมั่วนะ แล้วก็ ถ้า จบ tackling สี่นี่คือสอบผ่านแบบฉลุยเลยนะ เพราะว่าเรตติ้งจบ เจ็ดจุดหกเจ็ด นะ ผมมองว่าเรตติ้งจบค่อนข้างสูงนะครับ เลย เจ็ดจุดห้า ไปนี่ไม่ธรรมดานะ ก็จดชื่อไว้ก่อนนะครับโรมิโอลาเวียนะครับ ค่าพลังค่อนข้างดีนะครับผมในสายตาที่มองเห็นนะครับ ก็ สอบผ่านไปแบบฉิวเฉียดแล้วกันนะครับสำหรับโรมิโอลาเวียนะครับ ต่อไปอิเบเลชีเอ้ยอิเบเลเชเอ โอ้อ่านชื่อยากเนี่ยเอเบเลชีเอเชม ตัวนี้นะก็ ลงไป ห้าสิบเอ็ด เกมนะครับสำรองหนึ่งครับยิงไป เก้า นะครับ ส่งไป แปด man of the match ไป สอง ผ่านบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครองบอล หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จบเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะ ก็เคยแยบๆมาแล้ว สองสาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะ ก็ยังไม่ฉายแววจนได้ลงติดๆกันจริงจังในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะทำได้ดีขึ้นมานิดเดียวนะ <laughs> ก็ยังสอบไม่ผ่านนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางสลับกันไปมานะครับผมก็ยังไม่ตอบโจทย์นะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะเคสกอร์ดอนนะครับผมเคสกอร์ดอนลงไป ห้าสิบเอ็ด เกมนะครับ ยิงไป เจ็ด ส่งไป สิบ man of the match ไป สอง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะครองบอล หนึ่งจุดสอง อ่ายิงเข้ากรอบ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์จบเรตติ้ง เจ็ดจุดสามเจ็ด นะ ก็ ยังสอบไม่ผ่านนะ ยังสอบไม่ผ่านนะครับ ก็เรตติ้งจบเกือบดีแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ดีพอนะครับ ผมมองว่ายังไม่ดีพอก็ยัง ยังเป็นนักเตะที่เกรด B เหมือนเดิมนะ ผมยังไม่ปัดให้เป็นเกรด B บวกด้วยซ้ำไป ยังเป็นเกรด B ติดติดค่อนข้าง ลบไปนิดๆนะ <laughs> เกรดเกรด B ธรรมดาก็ได้ <laughs> ไม่ต้องลบก็ได้ ก็ ยังสอบไม่ผ่านนะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่าต้องให้ลงติดต่อกันบ่อยๆ ในหลายๆฤดูกาลหรือเปล่า แล้วก็เหมือนนักเตะตัวอื่นหรือเปล่าคอยให้นักเตะเกรด A ช่วยด้วยบ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็ ลองไปซื้อใช้ดูนะครับเคสกอร์ดอนนะครับยังสอบไม่ผ่านสำหรับผมนะครับ ต่อไปฮาวิเวลนะฮาวิเวลก็ให้ยืนเป็นหน้าต่ำกับมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนกับตัวอาเอชีกับอ่าลูเมไอไอเอเชเอชีนะครับผมกับเคสกอร์ดอนนะฮะลงไป สี่สิบสาม เกมนะครับยิงไป เจ็ด ส่งไป สาม man of the match เป็นหนึ่งนะผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จบเรตติ้ง หกจุดเก้าหนึ่ง นะครับจบเรตติ้งค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่ค่อย work เลยนะเรตติ้งอ่าก็แยบๆมาแล้วนะสองฤดูกาลนะครับผม ฤดูกาลนี้ลงเต็มๆก็ทำผลงานได้ดีขึ้นนิดนึงเหมือนตัวก่อนนะ <laughs> ยังสอบไม่ผ่านนะตัวนี้ฮาวิเวลนะครับผมอ่าต่อไปเป็นดีแลนเลวิสนะครับก็ให้ยืนเป็นฟิลตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำแล้วก็มีฟิลตัวกลางสลับกันไปมาเหมือน สี่ ตัว เหมือนอีก สาม ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ลงไป สี่สิบเจ็ด เกมนะครับ ยิงไป เก้า ส่งไป สิบเอ็ด นะครับ Man of the Match เป็น หนึ่ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ แต่เรตติ้งแปลกๆนะจบเพียงแค่ เจ็ดจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมดีไลเลวิสจบเรตติ้งแค่ เจ็ดจุดศูนย์ นะทั้งที่ส่งให้เพื่อนถึง สิบเอ็ด ครั้งและยิงได้ถึง เก้า ประตูเลยนะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ผ่านบอล เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่านักเตะตัวนี้ผีเข้าผีออกหรือเปล่านะฮะก็ยังสอบไม่ผ่านอีกตัวหนึ่งนะครับผม ต่อไปตัวสุดท้ายครับดาแกนสตอยเซฟเจวิกนะครับผมลงไป หกสิบสอง เกมนะครับ ยิงไป สามสิบสอง ประตูนะ ส่งไป สิบเอ็ด ครั้งโอ้โหส่งค่อนข้างเยอะนะอ่าแล้วก็ Man of the Match ไป สี่ นะครับ ผ่านบอล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบเพียง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์จบเรตติ้ง เจ็ดจุดสี่สอง นะครับอ่าจากการหักลบแล้วนะ ลงไป หกสิบสอง ยิงไป สามสิบสอง เท่ากับว่าติดลบถึง สามสิบ ประตูเลยนะที่ยิงไม่ได้นะ คือกองหน้าของผมที่ทดลองต้องยิงให้ได้เกมต่อเกมเลยนะครับผม สมมุติลงไป ห้าสิบ เกมก็ต้องยิง ห้าสิบ เกมนะ <laughs> นี่คือนี่คือมาตรฐานของผมในการทดลองศูนย์หน้านะทำให้ Dragan Stojsavljevic อ่ะยังสอบไม่ผ่านนะครับ ยังสอบไม่ผ่านนะครับ ถึงแม้จบเรตติ้ง เจ็ดจุดสี่สอง ก็เกือบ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 ผ่านแล้วนะ แต่ยังสอบไม่ผ่านนะครับผมอาอาจจะเนื่องด้วยเนื่องด้วยนักเตะเพื่อนร่วมทีมตัวอื่นนะ support ได้ไม่ดีพอนะครับ อย่างที่บอกเป็นนักเตะเกรด B ทุกตัวเลยนะครับ มีแค่เอนริกคอยแบกทีมเอาไว้นะ แล้วก็ลูกาเนตคอยแบกกองหลังเอาไว้ ทีมเกมรับเอาไว้นะ ก็ทำให้ Dragan Stojsavljevic อ่าไม่แสดงศักยภาพมากพอนะได้ได้เท่านี้นะครับผมสำหรับการทดลองเกรด B ทุกตัว <laughs> นี่เดี๋ยวมาดูเอนริกนะ ตัวแบกของจริงเลยนี่ลงไป ห้าสิบเจ็ด เกม ยิงไป สี่สิบสี่ ส่งไป ยี่สิบ นะอ่า Man of the Match ไป สิบสี่ นะครับ แล้วก็จบเรตติ้ง เจ็ดจุดเก้าหก ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะ หรือว่าหน้าต่ำนะ นี่นะโอ้โห ถ้าไม่ได้เอนดิกมานี่ไม่รู้สภาพผลงานจะเป็นยังไงนะดูลูกาเนตอีกตัวนะที่ผมให้เป็นนักเตะ the แบกของเกมรับนะ ลงไป ห้าสิบสาม เกมนะครับ ขึ้นมายิง สอง ขึ้นมาส่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็ Man of the Match ไป ห้า นะครับ ผ่านบอล เจ็ดสิบเอ็ด tackling ถึง สี่จุดห้า เลยนะนี่นะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จบเรตติ้งสูงถึง เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะ เป็น สอง ตัวนักเตะเกรด A ที่ได้ลงนะ <laughs> ในในการทดลองครั้งนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะ มีตัวไหนถูกต้องตาต้องใจของทุกๆท่านบ้างนะ ก็ไปลองดูกันนะครับ เก้า ตัวที่ทดลองในเซฟนี้นะครับ ก็ยืดยาวหน่อยนะ แต่ว่าถือว่าคุ้มค่านะ ทดลองทีเดียว เก้า ตัวนะ ก็ในซีซั่นที่ หก ของ Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในฐานข้อมูลการทดลองของ Newcastle United นะครับผม รอบหน้าจะเป็นการทดลองตัวไหนนะ หรืออาจจะเป็นทดลองแบบทั้งทีมอย่างนี้อีก มีแน่นอนนะทั้งทีมนะ ผม set set ทีมไว้แล้วประมาณ สิบห้าสิบหก ทีมเลยนะ ยาวๆเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นการทดลองตัวเดียวของกองหน้า หรือว่าทดลองทั้ง สิบเอ็ด ตัวของทั้งทีมเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นพื้นฐานของนิวคาสเซิลนะ อาจจะเป็นถ้าเป็นทดลองทั้งทีมก็จะเป็นในฤดูกาลที่ เจ็ด ฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับผม ถัดจากทีมนี้แหละครับผม <laughs> ก็แต่ถ้าเป็นตัวเดียวนะครับก็อาจจะเป็นทดลองในซีซั่นก่อนหน้านี้ในเซฟอื่นนะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นนิวคาสเซิลอยู่นะครับผมก็ขี้เกียจไปสร้างทีมอื่นนะ ผมก็ใช้พื้นฐานของนิวคาสเซิลเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปสอยนักเตะตัวนู้นตัวนี้มาทดลอง ก็แยกเซฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จบไปแล้วนะ ก็ขอให้สนุกและขอมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ